กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี้สว่างจ้าพี่น้องจ้า นะจ๊ะ วันนี้ก็ยังบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือบ่ลงคลิปวะติ เฮ้ย ว่ามาละกลุ้มใจกับโทรศัพท์ มันเป็นหยังดวงกับโทรศัพท์ของอาตี้ดิพี่น้องเอ้ย มันคือบ่เข้ากันกับโทรศัพท์บ่ เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดปีเป็นแต่โทรศัพท์ของอาตี้คนเดียวพี่น้อง <laughs> นี่ก็ใช้โทรศัพท์เก่าถ่ายจ้า แต่ก็สู้ชีวิตจ้า มาหาเลาะเบิ่งเห็ด เพราะว่าบ่ได้เลาะป่าหลายมื้อแล้ว มาหาส่องเบิ่งเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เทื่อว่าได้จักดอกสองดอกมาปิ้งจ้ำกินนะพี่น้องจ้า ปัดแสกกลางยังโดนเท ปัดเป๊จะไปเหลืออะไรนะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ท้าวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สู้ชีวิตแฮงช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ตกมาเดือนนี้กับเดือนหลังนะ สู้ชีวิตอย่างเต็มที่ เอ้ย เขาเรียกว่าคนหมานบ้านเมืองเสิงเนาะ นี่คืออะไรคะ มาเบิ่งพี่น้อง มันคืออะไรจ๊ะ ตาย เห็ดพี่น้อง เห็ดจ้า เห็ดจ้า โอ้ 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 เห็นอยู่พี่น้อง กล้องข่อยก็บ่อันให้ความสะดวก อำนวยความสะดวกข่อยเลย นี่คือเห็ดตาบนะจ๊ะทุกคน โอ้ ขออนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเขาบ่ได้มาเลาะคือทรงเนาะ มาพี่น้อง สู้ชีวิตในการถ่ายคลิป ถ้าแม่งพดไม้ก็พอพดไม้ <laughs> พี่น้อง มันคือบ่เป็นใจแท้ สบายดีอีกครั้งพี่น้อง โอ้ย เห็ดตาบจ้า พอดีอุจุน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่กลางจะ โอ้ ตัดตีนบักเลิกหนึ่งพี่น้อง เห็นอยู่บ่นี่พี่น้อง โอ้ เห็ดตาบจ้า นะ ใครกลัวผมมาส่องอยู่แล้วพี่น้อง บ่ละบ่ ดอกเดียวนี้ ดอกเดียวนี้บ่ หือ ดอกเดียวเองเหรอทุกคน ไม่ได้จ้า ไปหาบ่อนใหม่ ป๊าด พี่น้องจ้า บานพึ่งวึ่งอยู่นะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง วาสนาของอีวึ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็ดจ้า ตายสุดเพิ่นคือบ่ไปหาบ่พี่น้อง นี่เห็ดจ้า ดอกเบิ่งแน่นี่ เห็ดตาบเด้อพี่น้อง อันนี้นั้น โอ้ย มดกัดไปแล้ว มันยังสิได้กินอยู่บ่ หือ มาพี่น้อง ลำบากซะเหลือเกิน ตอนนี้ก็คือว่ายุงพึกๆๆๆอยู่เนี่ย ต้องได้อันนับแล้วพี่น้อง โอ้ย ต้องได้หาแนววีนะจ๊ะ โอ้ย นี่อีโตปัญหา อีนางนี่มากินแล้ว บ่ทันทีใด เอาอีนางซะก่อนเด้อพี่น้อง จักหน่อยจึงสิหาแนวห่อเพิ่นซะเนาะ เฒ่าซะแล้วแก่ซะ โอ้ ยังแข็งอยู่นะจ๊ะทุกคน ว่าบาปเนาะ ยังแข็งอยู่นะจ๊ะ สวย โอ้ยหาแนวห่ออีนางนี่ก็เด้อพี่น้องเอ้ยมันซื้อมากินเห็ดข่อยเบิด เห็ดตาบจ้าดอกหนึงบานบักใหญ่หนึง ไปพี่น้องจ้า หาหมู่มาจ้า มาเรื่อยๆเอาเอื้อยเอาน้องมึงมาน้ำ ตายมื้อนี้นะมันเป็นดวงของอีวึงอหลีพี่น้อง เห็นเห็ดอีกแล้วนี่เห็ดตาบอีกแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ทุกคน เห็นอยู่บ่ นี่จ้ากล้องข่อยก็คือจะมาบ่อำนวยข่อยจะบอกหึ เห็ดตาบจ้า ดอกสวยสวยพี่น้องเบิ่งแน่กว่านะ มาจ้าเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว ยุงแล้วก็วือวืออยู่พี่น้องเอ้ย มันต้องได้วีเอาอยู่แนวนี้พี่น้อง อนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะ ลักษณะกาดำเนาะ หนึ่งดอกจ้าได้แล้วเห็ดตาบได้แล้ว3ดอกพอดีไปจีต่ำพี่น้องเอ้ยพอดี จะแซ่บนัวๆจ้า มาเรื่อยๆเอาเรื่อยเอาน้องมึงมาน้ำนะ ไปพี่น้อง นะต่อไปจ้า แนววีก็ได้อันนี้นะ นี่พี่น้องเบิ่งนี่เห็ดขาวกำลังออกอันนี้จูจุจูบุนี่พี่น้องมันสิได้กินอยู่บ่คะแนนนี้นะบ่หึ เขาสิมาบ่มาเอาก่อนบ่ เบิ่งนี่เห็ดขาวนี่ กำลังออกนอจอดอกเลยจ้า พี่น้องเอ้ย ตายพี่น้อง สีกล้องเขาก็อยากเป็นสลัวเสลียภาพบ่คมชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้าตอนนี้ก็คือนั่นเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็ดตาบจ้า ว่ามาหาเห็ดไข่แต่ว่าได้เห็ดตาบพี่น้องจ้า มาเรื่อยๆเอาเอ้ยเอาน้องมึงมานำ มาพี่น้องเก็บจ้า ได้แล้ว4ดอกนี่จ้าพี่น้องจ้า ขุดเอาจนฮอดเมืองพญานาคพุ่นนะพี่น้อง โอ้ มันเลยโอ้ยไปซะแล้วโพดไม้คนนั้น ยุงพี่น้องมันต้องได้วี สวยงามตามท้องเรื่อง จ้า หัวก็อยากยุงอยากยองเนี่ยเด้อพี่น้องจ้าตอนนี้ก็คือยุง มันต้องได้ใส่จังซี่จ้านะจ๊ะ สวย ได้แล้ว4ดอกก็พอดีตำนะจ๊ะเหมือนได้เนาะ มาให้ใครแต่ได้เห็ดตาบพี่น้อง เขาป่าค่ำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่ายังเว้นอยู่ บัดเข้ามาภาวะค่ำปึ๊บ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 ลงไว้ว่าโพดโพ เนาะ ตอนนี้กำลังเลาะหาพี่น้องจ้าแต่ก็บ่ได้ไปไกลดอกจ้า ป่าเห็ดไข่บอนเก่าบอนเดิมนี่แหละแคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ว่ามาหาเห็ดไข่พอได้แต่เห็ดตาบเห็ดไข่น่ะบ่ได้เห็นจักดอก โอ้ แต่จั่งใดก็อย่าเนาะ เห็ดหยังก็เอา ขอแต่มันกินได้นะพี่น้องเนาะ เออ ไปจ้ะ ต่อๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ยุงก็พอยุงจ้า เออ เห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า เห็นอีกแล้ว มันแม่นเห็ดกินนี่บ่ อ๋อ เห็ดตาบอีกเด้อนี่ เห็ดตาบเด้อพี่น้อง สมัยเหี่ยวแห้งแท้ตัวนี้นะ หึ โอ้โห เหี่ยวก็ซ่าง เอาพอมีอายมันนะพี่น้องเนาะ ตำใส่หน่อไม้ส้มเอาเนาะ เอาเมือจ้า พอได้กิน สภาพ ณ ตอนนี้ก็คือ ฮ้อนซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งยุง เออ ฮ้อนบ่ปานใดดอก ยุงนี่ โพดโพบักโมบักแตงจ้า ตอนนี้ก็คือค่ำปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลงไวว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ อะไรก็ซ่างบ่เป็นใจซะเหลือเกินเนาะ ในการถ่ายคลิปของอาร์ตี้นี่พี่น้อง โอ้ จั่งใดก็อย่าสู้ซนจ้ะพี่น้องเอ้ย เนาะ เบิดแล้วบ่ หือ หรือว่าจั่งใด เอามาเบิ่งโพนอีกก่อนพี่น้อง ตอนนี้เนี่ยก็คือยกเลิกหาอันเห็ดอันไข่แล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดตาบแทนจ้า เนาะ เห็ดไข่ดิส่งบ่ออกนั่นแหละ เออ หรือว่าแนวใด เนาะ เพราะว่าดินแก่นซะเหลือเกิน โอ้ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะจ๊ะทุกคน เลาะหาเลาะเลียบแถวมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็มีแต่โง่คืนเมือเท่านั้นแหละเนาะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่เลยทุกคน ณ จุดๆ นี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือร้อนซะเหลือเกินเนาะพี่น้อง ย่างไปย่างมาแตนสิบ่ตอดบ่พี่น้อง หือ <laughs> หาทางออกบ่เห็นแล้วนะบัดนี้ ไปพี่น้อง โง่คืนจ้ะ บ่เห็นทางออกพี่น้อง ป่าฮกซะเหลือเกิน แตนสิตอดจ้ะ เนาะ ไปพี่น้อง โง่ออก เรื่องเทื่อว่าได้จักดอกสองดอกก็ว่ากันไปเนาะ
อ๋อ ยุง
นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย ไปบางนึงนี่ก็ได้หอยหน่วยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เห็ดเถาหนึ่งดอกจ้า คือคนไปหานะจ๊ะ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส เออ มีแต่ซ้ำนี้ละจ้า ได้อยู่ห้าดอกพี่น้อง โอ้ย นี่ ใครก็บ่ไปหาเด้อพี่น้อง ไปคราวเดียวเห็ดตาบลูกเอ้ย นะจ๊ะ ไปหาเห็ดไข่แต่ได้เห็ดตาบนี่สวยอยู่ดอกเดียวสองดอกพี่น้องเอ้ย นะจ๊ะ เออ พอได้ปิ้งได้ตำก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ค่ำมืดตึกตาเนาะพี่น้องจ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตนจ้า ไปย่างเลาะเบิ่งนะจ๊ะ คันบ่ได้ไปเลาะป่ามื้อหนึ่งก็คือทรงสิเป็นไข้นี่แหละพี่น้อง แต่ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้า ไปแล้ว สำบายดีจ้า